รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการคนกู้ภัยวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ผลสืบเนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลซึ่งถือเป็นอุบัติภัยครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของโลก และเป็นอุบัติภัยที่ทำให้คนกู้ภัยจากทั่วโลกนะคะ รวมทั้งประเทศไทยต้องผนึกกำลังกันเข้ากอบกู้วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และนี่คือส่วนหนึ่งนะคะของความเคลื่อนไหวจากหน่วยงานองค์กร มูลนิธิ และคนกู้ภัยจากประเทศไทยที่ผนึกกำลังกันส่งแรงกำลังใจไปช่วยเหลือชาวเนปาลค่ะ
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สะเทือนใจผู้คนไปทั่วทั้งโลกสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลซึ่งวัดความรุนแรงได้สูงถึง 7.8 แมกนิจูด ส่งผลให้อาคารบ้านเรือนทั่วทั้งประเทศเนปาลได้รับความเสียหายอย่างหนักมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายหมื่นคน มียอดผู้เสียชีวิตเกินกว่า 5,000 คนและยังคงมีรายงานยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางด้านประเทศไทยได้ทยอยลำเลียงส่งความช่วยเหลือไปยังประเทศเนปาลอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่หน่วยงานราชการจากกองทัพไทยและกระทรวงสาธารณสุขจัดยุทโธปกรณ์และกำลังพลสนับสนุนการช่วยเหลือชุดแพทย์เคลื่อนที่พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคไปยังเมืองกาฐมาณฑุประเทศเนปาลโดยเครื่องบิน C-130 ของกองทัพอากาศ ซึ่งได้จัดชุดค้นหาและกู้ภัยทำการค้นหาประชาชนที่ติดอยู่ที่ซากอาคารถล่ม รวมกับกำลังทีมกู้ภัยจากประเทศญี่ปุ่น เม็กซิโก และตุรกี โดยประสานการปฏิบัติกับกองทัพเนปาล รวมไปถึงมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้ร่วมส่งทีมแพทย์เคลื่อนที่เดินทางร่วมกับทีมแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขไปร่วมสนับสนุนอีกทางหนึ่งในนามของ Medical Team Thailand ลงพื้นที่ตรวจสอบและให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และทางด้านมูลนิธิปอเต็กตึงก็เช่นกันคณะผู้บริหารมูลนิธิปอเต็กตึงเป็นตัวแทนมอบเงินจำนวน3ล้านบาทพร้อมถุงบรรจุร่างของผู้เสียชีวิตจำนวน900ถุง โดยมอบผ่านเอกอัครราชทูตเนปาลประจำประเทศไทยพร้อมทั้งทยอยส่งความช่วยเหลือไปอย่างต่อเนื่องซึ่งนอกจากนี้ยังมีการระดมรับบริจาคสิ่งของและเงินบริจาคจากทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในประเทศไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้รายการคนกู้ภัยและมูลนิธิทีวีบูรพาร่วมกับสมาคมคนเนปาลพ้นทะเล ก็ได้เปิดช่องทางในการรับบริจาคเงินและสิ่งของเช่นกัน ซึ่งได้ทยอยลำเลียงส่งไปยังประเทศเนปาลเป็นระยะระยะ
ค่ะก็เป็นตัวแทนของรายการคนกู้ภัยนะคะแล้วก็มูลนิธิทีวีบูรพาค่ะนำเงินแล้วก็สิ่งของเล็กๆน้อยๆอย่างไฟฉายมีขนมอะไรนิดหน่อยอะค่ะก็เอามาบริจาคให้กับสมาคมคนเนปาลพ้นทะเลค่ะซึ่งตรงนี้ก็คือเราได้รับบริจาคมาจากที่เราขึ้นเพจคนกู้ภัยนะคะก็คือรับยังตอนนี้ก็ยังรับบริจาคอยู่อะค่ะถ้าท่านไหนสนใจนะคะก็ติดตามที่เพจของคนกู้ภัยได้ค่ะแล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อมีวิธีการบริจาคอยู่ตรงนั้นนะคะก็เปิดดูได้เลยอะค่ะ
ก็คือว่าสมมติว่าเราได้เงินขึ้นมาใช่ไหมเราไม่ได้ซื้ออะไรตามที่เราต้องการนะทางเนปาลจะ เรามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เนปาลนะแล้วก็ที่สำนักงานที่เนปาลก็จัดเฉพาะกิจเพื่อที่จะบรรเทาช่วยเหลือด้านนี้โดยเฉพาะทางนู้นจะระบุมาบอกว่า ด่วนที่สุดมีอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วก็เราก็จะซื้อตามที่เราก็จะจัดบางคนเนี่ยมาติดต่อมาเพื่อที่จะบริจาคใช่ไหมเราก็จะบอกว่า ถ้าเราต้องการบริจาค1 2 3 4เนี่ยถ้านอกเหนือจากนี้ก็ไม่ต้องการตอนนี้เนี่ยทางนู้นไม่ต้องการเงินในวินาทีนี้นะ
ขอของอย่างเดียวเลย
ขออย่างเดียว
โดยระบุมาว่าเป็นอะไรบ้าง
ใช่ระบุมาว่าต้องการอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องของกินกับน้ำ
สำหรับผู้ที่สนใจต้องการร่วมบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลผ่านรายการคนกู้ภัยสามารถบริจาคสิ่งของได้ที่บริษัททีวีบูรพาจำกัดเลขที่ 246/8 ซอยโยธินพัฒนาแขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิกรุงเทพ 10240 หรือสามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข 021586122 ต่อ 401 หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0845301717 และสำหรับการบริจาคเงินนั้นสามารถบริจาคผ่านบัญชีได้2บัญชี บัญชีแรกสามารถบริจาคเข้าบัญชีตรงของทางสมาคมคนเนปาลพ้นทะเล บัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสุขุมวิท เลขที่บัญชี 003-273-990-5 ระบุช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนปาล บัญชีที่ 2 บริจาคเงินผ่านมูลนิธิทีวีบูรพา ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว เลขที่บัญชี 224-252-919-7 ระบุช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนปาล ซึ่งสิ่งของและเงินบริจาคภายใต้กิจกรรมนี้จะถูกส่งต่อไปยังสมาคมคนเนปาลพ้นทะเล และนำทยอยส่งต่อเพื่อผู้ประสบภัยที่เนปาลต่อไปครับ
รายการคนกู้ภัยนะคะต้องขอขอบคุณทุกเหตุการณ์ทุกข่าวสารและทุกปฏิบัติการกู้ภัยค่ะที่ส่งเข้ามาอย่างห้องข่าวศูนย์ข่าวคนกู้ภัย นี่คือชั่วโมงแห่งภารกิจการกู้ชีพกู้ภัยที่จะเกิดขึ้นในรายการคนกู้ภัยวันนี้ค่ะ
ช่วงหน้าพบกับภารกิจค้นหาร่างคนจมน้ำแม่น้ำป่าสัก
เหมือนแบบ ก็ชอบท้าทาย
ตอนนั้นเมาหรือยัง
เมาแล้วครับ
ระดมทีมนักประดาน้ำกว่า 12 ชั่วโมง
เจอถ้ำไหม เป็นคล้ายๆหินโงกมาแล้วก็ ทำไมก็วน